สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากแคนาดานะคะ วันนี้แม่บ้านแคนาดามาเสนอข้าวเหนียวมูนมะม่วงนะคะ หรือข้าวเหนียวมะม่วงนั่นแหละค่ะ คือเนื่องจากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ได้ไปห้างเอเชียมาแล้วได้มะม่วงสุกมา ซึ่งเป็นมะม่วงสุกที่มันก็หวานแต่ไม่ได้หวานมากเหมือนเมืองไทย มันเป็นมะม่วงเม็กซิโกนะคะ มาจากเม็กซิโก ก็เลยมาทำข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ในรูปเนี่ยนะคะก็คือกะทิ1กล่องน้ำตาล แล้วแต่ความหวานชอบความหวานมากหวานน้อยนะคะริกะเอาแล้วก็ใส่เกลือนะคะ คนให้ละลายนะคะ แล้วยุรีไม่ได้ตั้งไฟนะคะกะทิน้ำตาลเกลือเนี่ยคนให้ละลายนะคะ เสร็จแล้วก็ข้าวเหนียวเนี่ยเราก็นึ่งข้าวเหนียวให้ร้อนเลยนะคะข้าวเหนียวก็นึ่งปกติเนี่ยแหละค่ะนึ่งข้าวเหนียวให้ร้อน พอนึ่งข้าวเหนียวได้เสร็จนะคะ เราก็เอาข้าวเหนียวร้อนๆเนี่ยแหละค่ะ ใส่มาในน้ำกะทิที่มีน้ำตาลกับเกลือที่เราละลายคนละลายแล้วเนี่ยนะคะ ค่ะ แล้วก็เนี่ยนะคะ เอาข้าวเหนียวที่นึ่งร้อนๆเนี่ยใส่เข้าไปนะคะ เสร็จแล้วก็ประมาณทิ้งไว้ประมาณ20นาทีนะคะ เอาฝาหรือเอาแผ่นพลาสติกแผ่นแรปเนี่ยแรปไว้ก็ได้นะคะ ทิ้งไว้20นาที แล้วก็เปิดออกมาแล้วก็คนกลับด้านนะคะ คนกลับด้านให้คนเบาๆนะคะ อย่าคนแรง คนกลับด้านให้กะทิมันทั่วถึงนะคะ แล้วก็พักไว้อีก20นาทีนะคะ แล้วเราก็ตักเอามาทานได้นะคะ อย่างของยุรีเนี่ยทำครั้งเนี้ยนะคะทำเป็นอยู่เมืองไทยก็ทำหลายรอบแล้วล่ะ แต่ครั้งเนี้ยที่อยู่แคนาดาเนี่ยเพิ่งได้มะม่วงมาแล้วก็ทำกินครั้งแรกโหอร่อยมากค่ะ ไม่ได้ทำกะทิโรยหน้าแล้วก็ไม่มีถั่วนะคะ เพราะว่าทำแบบง่ายๆ แล้วเราสูตรเนี้ยนะคะ เป็นสูตรแบบเอาง่ายๆคือสูตรโบราณ เราทานไม่หมดอย่างเงี้ย เราเหลือเราเอาใส่ตู้เย็นแล้วก็เอามาเวฟเนี่ย มันก็ยังดีเหมือนเราทำครั้งแรกเลยนะคะ มันจะไม่แฉะ แต่ดูในรูปเนี่ยมันเหมือนจะแฉะนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่แฉะนะคะ อร่อยมาก หวานกำลังดี แต่เสียดายมะม่วงมันไม่ค่อยหวานมากเหมือนมะม่วงไทย เพราะเป็นมะม่วงเม็กซิโกนะคะ ก็เลยมาแชร์ให้ฟังนะคะ คลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ